คือพี่บอกตรงนะพี่แม่งเป็นคนที่ชอบเสียงนนท์ร้องเพลงมาก
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยนี่นี่คือเรื่องจริงคือพี่พี่ชอบพี่ชอบจริงพี่ชอบมากเป็นเป็นคนที่ชอบเสียงเสียงแบบนี้มากเออ
อ๋อ
ไม่ต่างจากซีสีวัฒน์ที่ก็ชอบคุณ
อ๋อขอบคุณครับ
เออ
<laughs> พี่สีน่ารัก
พี่อยากรู้ว่า เรียนยังไงวะถึงได้ร้องได้ขนาดนี้ มองตัวเองว่านี่คือพรแสวงหรือพรสวรรค์
ไม่ไม่ไม่รู้สึกถึงพรสวรรค์ของตัวเองเลย
ในมุมของคนข้างนอกมองนี่คือพรสวรรค์นี่คือนักร้องพรสวรรค์
ไม่เชื่อในคำว่าพรสวรรค์อยู่แล้วแต่แรก
เหรอ
เพราะนั่นทำให้ผมไม่ประมาทเลย
ว่าเราไม่มีพรสวรรค์
อืมผมฝึกทุกวันผมฟังทุกวันเทป
ฝึกยังไงฝึกแสแสดงนี่คือพรแสวงนะฝึกเนี่ย
ผม เทปเพกอกับ เพกอกับเพกอกับเพกอกับผมแกะเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนจนย้วยอ่ะ จนย้วย
ฝึกโดยฝึกด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้เรียน
ดื้อดื้อ เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลังกอกับเสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง กอกับ อย่างเงี้ย แล้วก็ผมใช้เวลาอย่างตอนนั้นเนี่ยเพลงหนึ่งเพลงผมร้องเป็นหลายปีเลย ร้องจนกว่าผมจะไม่เห็น ไม่เห็นความเป็นไปได้อื่นๆเลย
คือนนท์กำลังจะบอกว่าไอ้เรื่องเรียนร้องเพลงเนี่ยนนท์อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนแต่สิ่งที่นนท์กำลังทำอยู่บอกว่ามันคือพรสวรรค์ไหมบอกว่ามันไม่ใช่พรสวรรค์แล้วมันคือพรแสวงตรงไหนเพราะต้องไม่ได้เรียนคือการฝึกปรือ
ไม่มีใช่ ใช่ผมฟัง
คือการ นี่คือการฝึกฝึกโดยฝึกด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้เรียน และพี่ถามหน่อยวันนี้ คือส่วนใหญ่แล้วที่พี่เห็นเนี่ยคนที่เขามาทางลูกทุ่งเขาจะไปลูกทุ่งเลย
อ่าใช่ครับ
เวลาที่เขาจะมาร้องสตริงร้องอะไรเงี้ยเขาจะมีสำเนียงของความเป็นลูกทุ่งติดเข้าไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
สังเกตไหม อ่าวันนี้คนที่ร้องลูกทุ่งสังเกตได้พอร้องสตริงเขาก็จะมีมี มีคำเอื้อนหรือมีอะไรต่างๆนานาที่มันจะติดมาอ่าสำเนียงมันจะติดมาแต่ของนนท์เนี่ย
อ่าสำเนียง
ไม่มีคือไม่ใช่ว่าแทบไม่มีนะไม่มี
อืม
คือพี่ไม่มี
แต่ร้องลูกทุ่งก็เป็นลูกทุ่งร้องลูกทุ่งก็ต้องลูกทุ่ง
เออ มันพลิกยังไงอ่ะมันทำได้ยังไงอ่ะมันแยกยังไงอ่ะ
เอ่อผมว่าไม่ยึดตนถือตนไว้จะดีสุด ให้การร้องเพลงอ่ะเหมือนการรับบทของนักแสดง จำได้ว่าตอนนั้นเป็นรายการอะไรไม่รู้เขาก็บอกว่าคนเนี้ย บอกมาตลอดเลยว่าต้องร้องลูกทุ่งเนี่ยพอวันนี้ร้องลูกทุ่งจึงประสบความสำเร็จ
อืม
ผมไม่เห็นด้วยเลยอ่ะการที่เราชอบไปตราหน้าคนอื่นว่า เธอเป็นลูกทุ่งนะ เธอเป็นเพื่อชีวิตเธอเป็นอินดี้เธอเป็นสตริงเธอเป็นสากล มันไม่ใช่เลยอ่ะเพราะว่าพอเราได้มาก็ได้ทำงานกับนักร้องคนอื่นๆอ่ะ ผมเลยรู้ว่าคนร้องเพลงจริงอ่ะร้องอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าเมื่อเราไปผูกติดว่าอันนี้มันไม่ใช่สไตล์เราอ่ะ อันนี้ไม่เท่ว่ะ อันนี้ ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
เสียดายความสามารถชิบเป่งเลยสำหรับผมอะเพราะจริงๆคนพูดก็พูดได้ทุกคำในโลกถูกไหม
อืม
คนร้องก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าสิ่งนี้ต่างหากที่มันรั้งคนไม่ให้ไปไหนแล้วตัวผมก็เลยมีความขบถอยู่ตรงนั้นจะถ้าถ้าจะสังเกตจริงงานเพลงผมมีหลายแนวมากครับ
อืม
มีหลายแนวมากแล้วก็โชคดีด้วยที่ผู้คนปรับตัว มาเห็นพอดีอะไรเงี้ย
คืออันเนี้ยพี่บอกว่า อันนี้พี่เห็นด้วยนะ
เวลาเราได้มีโอกาสทำอะไรเราทำเต็มที่แล้วด้วยความที่ตั้งแต่เด็กเลย ผมถูกตาหน้าว่าผมเป็นเด็กไม่เข้าพวก
อืม
ผมรู้สึกว่าเด็กไม่เข้าพวกก็คือเด็กพวกหนึ่งเหมือนกันน่ะ หรือแม้แต่พอมาทำงานเพลงคนบอกว่าไม่มีสไตล์ของตัวเองเลย ผิดตรงไหนว่าที่ยึดคุณภาพมาก่อนสไตล์
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเสียงที่พูดดังและพูดนานที่สุดคือคุณภาพของงาน ในทุกอาชีพนี่บนโลกเลยนะ ถ้ามีคุณภาพอะ บางทีสไตล์ไม่ชัดอะแต่คนมันยังยอมรับเลยอย่างเพลงผมคนบอกร้องยากมาก
อืม
แต่ก็ยังทะลึ่งร้องตามกันอะ
อ่ะ